ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่า ภายใต้มาตรฐานการผลิตอันเป็นที่ยอมรับในระดับสากล กิฟฟารีนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาและรองรับการเติบโตของบริษัท ด้วยการก่อตั้งโรงงานแห่งใหม่ บนพื้นที่กว่า 20 ไร่ ด้วยเงินลงทุนถึง 700 ล้านบาท ภายในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร ซึ่งเป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกและโครงสร้างพื้นฐานครบถ้วน โรงงานแห่งใหม่ของกิฟฟารีนเป็นโรงงานที่รักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โรงงานกิฟฟารีนได้รับการออกแบบตามหลัก GMP ทั้งด้านโครงสร้างและวัสดุที่ใช้ เพื่อส่งเสริมให้สินค้าที่ผลิตออกมามีคุณภาพสูง และปลอดภัยต่อผู้บริโภคมากที่สุด เราได้เพิ่มเงินลงทุนด้านเครื่องจักรอัตโนมัติกว่า 100 ล้านบาท เพื่อรองรับยอดขาย 20,000 ล้านบาทต่อปี เพิ่มกำลังการผลิตผลิตภัณฑ์ให้สูงถึง 20 ล้านชิ้นต่อเดือน โดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์เป็นตัวควบคุมในทุกขั้นตอนของการผลิต เพื่อความถูกต้อง แม่นยำ และเป็นระบบ ตั้งแต่การวิจัย การพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไปจนถึงการจัดซื้อ จัดเก็บวัตถุดิบ เข้ามาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ส่งไปยังผู้บริโภคทั่วประเทศ และนี่คือหัวใจของกิฟฟารีนที่ประกอบไปด้วย โรงงานผลิตเครื่องสำอาง เป็นโรงงานที่ได้รับรองระบบคุณภาพตามมาตรฐานสากล ISO 9001 เวอร์ชัน2000 ได้รับการรับรองหลักเกณฑ์ที่ดีในการผลิตเครื่องสำอางหรือ GMP จากกระทรวงสาธารณสุข อีกทั้งยังได้รับรองหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตยาจากสมุนไพร ควบคุมโดยคณะแพทย์ เภสัชกร และนักเคมีชาวไทย ที่มีความมุ่งมั่น เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้าน cosmetics skincare hair care household product รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ในส่วนของเครื่องสำอาง เรามีแผนการขยายความร่วมมือ เพื่อค้นคว้า ศึกษา วิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับบริษัทและสถาบันที่มีชื่อเสียง ทั้งในและต่างประเทศ เช่นบริษัท DSM Nutritional Products ซึ่งเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบรายใหญ่ของโลกจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในด้านการวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล โรงงานผลิตอาหารและยาทำการผลิตสินค้าประเภทอาหารและยาภายใต้มาตรฐานการผลิตที่เป็นสากล ได้แก่ ISO 9001 เวอร์ชัน2000 ระบบจัดการสุขลักษณะ GMP ระบบความปลอดภัยของอาหารหรือ HACCP และการรับรองเครื่องหมายฮาลาล โรงงานผลิตอาหารและยาของกิฟฟารีน ควบคุมโดยนักวิทยาศาสตร์การอาหาร นักเคมี และผู้ชำนาญการในสายงานต่างๆ สามารถผลิตอาหารเพื่อสุขภาพทั้งในรูปแบบเม็ด แคปซูล และแบบผงบรรจุซอง ด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติ และกึ่งอัตโนมัติอันทันสมัย รวดเร็ว มีกำลังการผลิตสูง อีกทั้งยังสามารถปรับรูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้หลากหลายตามความต้องการของผู้บริโภค อีกหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของโรงงานกิฟฟารีน ก็คือห้องปฏิบัติการกลาง บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ Laboratory and Healthcare จำกัด หรือ Central Lab ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ ประเภทเครื่องสำอาง อาหาร อาหารเสริม ยา และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน ด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติทางกายภาพและเคมี ตลอดจนการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ การตรวจสอบจะกระทำในวัตถุดิบทั้งหมด และผลิตภัณฑ์ในทุกขั้นตอนของการผลิตเพื่อให้มั่นใจว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆของกิฟฟารีนจะมีคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุดต่อผู้บริโภค เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ห้องปฏิบัติการกลางของกิฟฟารีน ควบคุมโดยเภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์สูงไม่ต่ำกว่า 30 คนในสาขาต่างๆ ห้องปฏิบัติการกลางของกิฟฟารีนยังได้รับเกียรติบัตรรับรองความสามารถของห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานสากล ISO IEC 17025 จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข และเป็นหน่วยงานแรกในประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองการวิเคราะห์สารสำคัญในสมุนไพร และได้ขึ้นทะเบียนเป็นห้องปฏิบัติการวิเคราะห์เอกชน ในการวิเคราะห์ด้านสิ่งแวดล้อมและน้ำเสียจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ด้วยแนวคิดที่มีความตั้งใจ มุ่งมั่น ทุ่มเท และให้ความสำคัญกับโรงงานผลิตที่เปรียบเสมือนหัวใจของเรา วันนี้ Giffarine พร้อมแล้วที่จะเติบโต พัฒนาและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ระดับสากล เพื่อที่เราจะได้ก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ที่มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป